ผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ
ฉันอะไปสืบมาละเคยได้มันเป็นแบบนี้ หลังจากที่พวกเราเรียนจบกันได้ไม่นานตอนนั้นอะนะจริงใจมันไปคบกับพิง มันติดหนี้พนันบอลหลายแสนบาทเลยแกคราวนี้มันก็เลยหนีเจ้าหนี้ก็เลยไปที่ภูเก็ตตอนนั้นนะมันทั้งลบโปรไฟล์ปิดโซเชียลทิ้งทุกอย่างเงียบหายไปเลย แต่โชคดีมันมาเจอผู้ชายคนเนี้ยมันก็เลยย้ายตามไปอยู่กับเขา
ใช่เหรอนุ่น ผู้ชายดูแก่มากแล้วนะ
แก แก่แต่ว่ามีตังไง
ที่ทิ้งพิงไปดื้อๆแบบนั้นเนี่ย เป็นเพราะเรื่องหนี้ใช่ไหมเนี่ย
ฉันว่าใช่ชัวร์เลย ตอนนั้นน่ะที่นางผันตัวไปเป็นคุณนายอยู่ที่ภูเก็ตมันคงว่างอะแกก็เลยไปโรงเรียนดูไพ่ทาโร่กลับมาเอาดีด้านนี้เริ่มเปิดเพจจนมีชื่อเสียงทุกวันเนี้ย